สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันมากมาย ในระยะนี้ก็คือเรื่องของ องค์การนาซ่านะครับ คือองค์การบริหารการบินอวกาศของสหรัฐที่เราเรียกกันว่านาซ่าเนี่ยก็ได้ มีหนังสือมาขอใช้พื้นที่ในสนามบินอุตภเปานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ก็เพื่อเป็นฐานสำหรับโครงการทดลองศึกษาองค์ประกอบเมฆที่สัมพันธ์กับภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เดิมนี่เขาจะมีระยะเวลาการทดลองช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็มีเป้าหมายพิเศษในการศึกษาบทบาท ของวัฏจักรมรสุมและการกระจายตัวขององค์ประกอบกับเคมีของบรรยากาศชั้นบนในภูมิภาคเอเชียนะครับ ประเด็นพวกนี้แหละครับที่ทำให้เป็นประเด็นร้อนทางการเมืองก็คือมีการออกมาคัดค้านกันจาก ภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง พรรคฝ่ายค้านเองก็ดี หรือว่าสมาชิกวุฒิสภาบางท่าน หรือว่าสื่อ บางบางสำนักก็ออกมาคัดค้านว่าการขอการมาขอใช้สนามบินดังกล่าวนี้อาจจะเข้าข่ายมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ขณะเดียวกันก็ก็ก็หลายหลายสื่อก็ก็กล่าวกันว่ากรณีกรณีนี้เนี่ยอาจสร้างความหวาดระแวงให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็ได้ บางคนก็ไปไกลถึงประเทศจีนว่าเออนี่จีนอาจจะไม่พอใจนะถ้าเกิดเราเอาใจสหรัฐอะไรเป็นต้นนะครับ ภาครัฐเองก็คือออกก็ ก็พยายามที่จะออกมาชี้แจงเรื่องพวกนี้ ทางนายกรัฐมนตรีก็สั่งการไปทาง ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งท่านเลขาของสำนักงาน คณะกรรมการกฤษฎีกาก็ออกมาแถลงนะครับว่าการที่นาซ่าเนี่ยขอใช้พื้นที่สนามบินอุตภเปาเนี่ยเพื่อศึกษาวิจัยนะครับไม่เข้าข่ายต้องนำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา เพราะว่าหนังสือที่สหรัฐ ส่งคำขอเข้ามานั้นไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการทำให้เกิดความเสียหายทางดินแดนและความเสียหายทางเศรษฐกิจของประเทศไทย คือที่สำคัญก็ไม่มีเนื้อหาส่วนไหนที่แสดงให้เห็นว่าจะส่งผลกระทบต่อดินแดนไทยในทำนองว่าจะมีการใช้ดินแดนนี้ไปตลอด เพราะว่า กรณีของนาซ่าเนี่ยก็มีการกำหนดระยะเวลาเอาไว้ว่าช่วงไหนช่วงไหน ส่วนการใช้เครื่องบินขึ้นบินสำรวจก็ไม่ไม่มีผลกระทบต่อดินแดนตามเจตนารมณ์ของมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นข้อแถลงของ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ทีนี้ในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยถ้าตามเราก็ต้องมาพิจารณาดูตาม ขั้นตอนของ การขอความเห็นชอบจากรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับว่า เราจะพิจารณาในแง่ของความมั่นคงอย่างเดียวนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ควรพิจารณาเป็นลำดับเลยว่า เช่นลำดับแรกเลย กรณีที่หนังสือขององค์การนาซ่ามาถึงประเทศไทยเนี่ย หนังสือลักษณะดังกล่าวเป็นหนังสือสัญญาตามความหมายของมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือไม่ ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเป็นหนังสือที่มีลักษณะเป็นสัญญา ก็ต้องพิจารณาต่อนะครับว่าเข้ากรณีเฉพาะ ห้า กรณีต่อไปนี้หรือไม่ เช่น หนึ่ง ก็ ที่นาซ่าเข้ามานี่มีบทเปลี่ยนมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทยหรือเปล่า แล้วก็มี เป็นการเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่นอกอาณาเขต ซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยหรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญาหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็กรณีที่สามก็คือว่า ต้องมีการออกพระราชบัญญัติให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญาหรือไม่นะครับ กรณีที่สี่ก็คือว่ามีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสังคมของประเทศอย่างกว้างขวาง ส่วนกรณีที่ห้าคือมีผลผูกพันด้านการค้าการลงทุนหรืองบประมาณของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ คือกรณีนี้เราก็ต้องพิจารณาหลังจากถ้าถ้าถ้ามองว่าหนังสือของนาซ่าเนี่ยเป็นสัญญาแล้ว แล้วก็ต้องเข้าเข้ากรณีเงื่อนไขใน หนึ่งถึงห้า นี้ ข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะครับ จริงอยู่ครับ แม้กรณีนี้เนี่ยไม่เข้ามาหลายท่านก็บอกว่าถ้ากรณีไม่เข้ามาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ เราจะมีกระบวนการทางกฎหมายอะไรบ้างที่จะควบคุมดูแล เพราะเพราะบางทีคนเราบางทีดูหนังดูหนังพวก Star Wars มาก ดูหนังอะไรที่มันไฮเทคมากก็ก็วิตกจริตนะครับ คิดว่าโอ้โหเขาจะมาสอดแนมบ้างล่ะ จะทำอะไรกับประเทศเราบ้างล่ะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ถ้ามอง ถ้านักกฎหมายจริงๆ ผมก็มองว่ากรณีนี้ไม่เข้ามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ถ้าไม่เข้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วเราจะมีกระบวนการที่เกี่ยวความมั่นคงตามกฎหมายต่างๆ ในการควบคุมดูแลกิจกรรมนี้ได้หรือเปล่า ก็มีนะครับ เช่นพระราชบัญญัติสภาความมั่นคงแห่งชาติ พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อย่างเนี้ยเป็นต้น ก็จะมีหลายฉบับที่ควบคุมดูแล ส่วนเกี่ยวกับการบินเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวกับความมั่นคง เราก็มีพระพระราชบัญญัติการเดินอากาศนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ควบคุมดูแลอยู่ คือวันนี้เราอย่าไป วิตกจริตมาก บางคนดูหนังมาก ที่มีลักษณะทางอากาศเยอะๆ Star Wars Star Wars ก็เลยไปกันใหญ่ คิดคิดกันไปเอง คิดมากเกินไปนะครับ บางทีทำให้ประเทศไทยเสียโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาศึกษาเรื่องฝน ว่าฝนเขาจะมาศึกษาเรื่องฝนเราก็ได้ประโยชน์ มีนักวิจัยไทย นักวิทยาศาสตร์ไทยต้องร่วมทำงานกับเขา เอ่อเราจะได้รู้ว่าฝนแรงฝนน้ำจะท่วมไหมอะไรนะ ไม่ใช่ว่าต้องใช้ถ้าอย่างนี้นะครับ ไม่เราไม่ทำอะไรได้เลย เราก็ต้องกลับไปสมัยโบราณแล้วครับ ถ้าเกิดว่าน้ำฝนไม่ตก เราก็แห่นางแมวซะ ถ้าฝน น้ำจะท่วมก็ก็ดูจากว่ามดจะอพยพขึ้นที่สูงหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ คือเป็นคำที่เปรียบเปรยแล้วมันเจ็บปวดนะครับ เรื่องพวกนี้ไม่อยากจะให้ คือขอให้เคสเคสวันนี้เรื่องเรื่องของการนาซ่ากับประเทศไทยวันนี้ขอให้เป็นเคสสุดท้ายนะครับสำหรับปีนี้ครับถ้าเกิดมีอะไรใหม่ๆขอให้มันทำอะไรมันแบบดีๆกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดี